ไปดูเรื่องของการคืนคนดีสู่สังคม คืนผู้ต้องขังสู่สังคมด้วยหลักศาสนานะครับ โดยกรมราชทัณฑ์ขานรับนโยบายกระทรวงยุติธรรมและสบต.เปิดหลักสูตรศาสนาในเรือนจำดึงผู้ต้องขังคืนสู่สังคมครับ ในห้วงเวลาที่การปราบปรามยาเสพติดยังคงเดินหน้าอย่างเข้มข้นในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เสนอมิติใหม่ของการแก้ไขปัญหาด้วยการเปิดปอเนาะในเรือนจำซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการนำร่องที่มุ่งเน้นการฟื้นฟูผู้ต้องขังมุสลิมให้กลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ดร.อับดุลฮาฟิซ ฮิเล เจ้าของโรงเรียนลุกมานูนฮากิม จังหวัดยะลาชี้ว่า โครงการนี้เป็นมิติที่ถูกใจชาวบ้านและสามารถทำได้จริง โดยเสนอให้สร้างบรรยากาศภายในเรือนจำให้เหมือนกับสถาบันการศึกษาทางศาสนา อยากให้เขารู้ว่าเขาอยู่ในปอเนาะด้านดร.อับดุลฮาฟิซก็กล่าวอีกว่าเพียงแค่จัดห้องเรียนการเรียนการสอนให้โต๊ะครูเข้าไปสอนศาสนา วิชาศาสนาตามแบบดั้งเดิมของปอเนาะนั่นคือการเรียนอัลกุรอาน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่จะช่วยหล่อหลอมจิตใจผู้ต้องขังให้ดีขึ้นครับ
นอกจากนี้ยังมองการไกลไปถึงการต่อยอดการศึกษา โดยแนะนำให้แยกกลุ่มผู้ต้องขังที่จบการศึกษาระดับมัธยมปลายแล้ว ให้มีโอกาสเรียนต่อปริญญาตรีแบบออนไลน์ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ต้องขังเหล่านี้มีอนาคตที่มั่นคงหลังพ้นโทษ เสียงสะท้อนจากครอบครัวผู้ต้องขัง ยิ่งตอกย้ำถึงความสำคัญของโครงการนี้ เชื่อว่าศาสนาจะสอนให้คนดีขึ้นได้นะคะ นายสอนชัยตลาสุข ผู้บัญชาการเรือนจำกลางยะลา รักษาการแทนผู้บัญชาการเรือนจำกลางปัตตานี เปิดเผยว่า ตอนนี้กำลังดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนการสอนอัลกุรอาน ระบบกีรออาตี โดยร่วมมือกับกระทรวงยุติธรรมและสอบต.เพื่อพัฒนาพฤตินิสัยของผู้ต้องขังมุสลิม และป้องกันการกลับไปกระทำผิดซ้ำ การเรียนรู้และเข้าใจความหมายของคัมภีร์อัลกุรอาน จะช่วยให้ผู้ต้องขังสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเชิงบวก และเป็นไปตามพันธกิจของกรมราชทัณฑ์ในการสร้างคนดีคืนสู่สังคมในที่สุด พร้อมยืนยันว่าเรือนจำปัตตานีมีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการพัฒนาการศึกษาผู้ต้องขังในทุกมิติทั้งด้านวิชาชีพและศาสนาค่ะ